ชายไทยวัย50 ปีกับเรื่องราวที่ไม่มีใครคาดคิด เขาทำให้ผู้หญิงอเมริกันตั้งครรภ์พร้อมกันถึง4 คน และพวกเขาทั้งหมดอาศัยอยู่ด้วยกันบนเกาะเล็กๆกลางทะเล อะไรคือความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังชีวิตประหลาดนี้ คุณจะไม่เชื่อสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไป ติดตามชมไปจนจบเพื่อค้นหาคำตอบที่ทำให้หัวใจคุณสั่นไหว ชายไทยวัย50 ปีชื่อสมชายอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กบนเกาะกลางทะเลอันเงียบสงบ บ้านหลังนั้นตั้งอยู่ท่ามกลางป่าเขียวขจีและเสียงคลื่นที่ซัดสาดเบาๆ สมชายมีกิจวัตรประจำวันเรียบง่ายแต่ทุกคนในเกาะรู้ดีว่าเขามีเรื่องลึกลับที่ไม่มีใครกล้าถาม เขาอยู่กับผู้หญิงชาวอเมริกัน4 คนที่แต่ละคนกำลังตั้งครรภ์ บรรยากาศในบ้านเต็มไปด้วยความตึงเครียดอย่างบอกไม่ถูก กลิ่นเกลือและความชื้นจากทะเลแทรกซึมในทุกซอกมุม เสียงหายใจหนักหน่วงของหญิงสาวแต่ละคนดังขึ้นชัดเจนในความเงียบ สมชายเดินผ่านห้องนั่งเล่นที่เต็มไปด้วยของเล่นเด็กและเสื้อผ้าสีพาสเทล แสงแดดที่ลอดผ่านหน้าต่างกระจกสร้างเงายาวเหยียดบนพื้นไม้เก่า ในใจของสมชายเริ่มมีความรู้สึกแปลกประหลาดแทรกซ้อนกับความวิตกกังวล คืนนี้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปอย่างไม่อาจคาดเดา เสียงฝีเท้าคนเดินมาใกล้ประตูหน้าบ้านอย่างหนักหน่วง ประตูถูกผลักเปิดอย่างแรงเผยให้เห็นเงาคนที่ไม่ควรอยู่ที่นี่ สมชายรู้สึกถึงลมหายใจเย็นเฉียบที่แผ่ซ่านรอบตัวเขา ห้องทั้งห้องเหมือนถูกปกคลุมด้วยเงามืดหนาทึบ เสียงหัวเราะเย็นชาที่ไม่มีที่มาดังทะลุผ่านความเงียบ หญิงสาวแต่ละคนหันไปมองหน้ากันด้วยความหวาดกลัว สมชายยืนแข็งทื่อร่างกายสั่นเทาแต่ไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ สิ่งที่เขาเห็นคือความจริงที่เกินจะรับไหว ภาพนั้นติดตาเขาเหมือนฝันร้ายที่ไม่มีวันตื่นขึ้นมาได้จริง และในที่สุดความลับทั้งหมดก็ถูกเปิดเผยในค่ำคืนนี้อย่างไม่ปราณี ในแสงจันทร์ที่ส่องผ่านหน้าต่าง สมชายเห็นผู้หญิงทั้ง4 คนกุมมือกันแน่น ดวงตาของพวกเธอเปล่งประกายความหวาดกลัวและความเจ็บปวด เสียงฝีเท้าที่เข้ามาในบ้านไม่ใช่คนธรรมดา มันคือเสียงของอดีตที่ถูกฝังลึกในจิตใจของสมชาย ความลับที่เขาพยายามเก็บซ่อนไว้ แต่ตอนนี้มันโผล่ออกมาอย่างรุนแรง สมชายรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบแน่นจนแทบแตกสลาย อากาศในห้องหนืดเหนียวราวกับถูกปิดตาย เสียงร้องของหญิงสาวดังขึ้นเบาๆแต่แฝงด้วยความสั่นสะเทือน สมชายอยากจะพูดอยากจะวิ่งหนี แต่ร่างกายกลับไม่ยอมให้ทำอย่างนั้น ในที่สุดเงารูปคนที่มืดมิดเดินเข้ามาใกล้จนเห็นใบหน้าอย่างชัดเจน มันคือชายหนุ่มคนหนึ่งที่สมชายเคยทำร้ายไว้เมื่อหลายปีก่อน ชายคนนั้นยืนมองสมชายด้วยสายตาเย็นชาไร้ความปราณี แล้วเสียงนั้นก็เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ถึงเวลาที่ความจริงจะต้องได้รับการตอบแทนแล้ว ความรู้สึกช็อกและกลัวที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนแผ่กระจายทั่วทั้งร่าง สมชายรู้ดีว่าชีวิตของเขากำลังจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล สมชายยืนนิ่งรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เสียงคลื่นกระทบฝั่งกลายเป็นเสียงคำรามในหูเขา มือของชายหนุ่มคนนั้นค่อยๆยกขึ้นช้า หาหะ แสงจันทร์สะท้อนกับดวงตาที่เต็มไปด้วยความแค้น หญิงสาวทั้งสี่เริ่มร้องให้เสียงสะอื้นดังลั่น บรรยากาศในห้องเปลี่ยนจากความเงียบสงบกลายเป็นความตึงเครียดรุนแรง สมชายพยายามจะอธิบายพูดอะไรสักอย่างแต่เสียงเขากลับหายไปในลม ความรู้สึกผิดและความหวาดกลัวบดบังความคิดทุกอย่างในหัวเขา ชายหนุ่มเดินเข้ามาใกล้กว่าเดิมร่างกายของสมชายเริ่มเย็นเฉียบ เหมือนมีบางสิ่งกำลังคืบคลานเข้าสู่จิตใจของเขา เสียงหัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากอก ในที่สุดความลับทั้งหมดที่สมชายเก็บไว้ก็ถูกเปิดเผยอย่างไม่มีทางปิดบังอีกต่อไป ความเงียบที่ตามมาเหมือนกับคำตัดสินของชะตากรรม และในคืนที่มืดมนนี้ชีวิตของสมชายไม่มีวันกลับไปเหมือนเดิมอีกต่อไป สมชายรู้สึกว่าทุกอย่างรอบตัวเริ่มหมุนวน ความมืดและแสงจันทร์สลับกันจับตาเหมือนภาพฝันร้าย หญิงสาวทั้งสี่ยืนร้องไห้ในมุมห้องอย่างหมดหวัง เสียงน้ำตาร่วงหล่นกระทบพื้นไม้ดังสะท้อนในความเงียบ ชายหนุ่มคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้สมชายจนแทบจะสัมผัสได้ สายตาเย็นหยะเยือกจับจ้องอย่างไม่ปล่อยเลย สมชายสั่นเทาเต็มไปด้วยความกลัวและสำนึกผิด ทุกคำพูดที่เคยพูดออกไปกลับกลายเป็นความเงียบ เหมือนถูกตรึงไว้ในสถานที่ที่ไม่มีทางหนี ร่างกายเขารู้สึกหนักอึ้งเหมือนถูกพันธนาการไว้ด้วยความจริงที่เจ็บปวด แล้วก็เกิดเสียงกระซิบที่ไม่มีใครได้ยินนอกจากสมชาย เสียงนั้นเหมือนเป็นคำสาปแช่งจากอดีตที่ตามหลอกหลอนเขามานาน วันนี้คือเวลาที่ต้องชดใช้ สมชายหลับตาลงพร้อมน้ำตาที่ไหลรินอย่างหยุดไม่อยู่ ในใจของเขาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นและความไม่แน่นอน คืนที่เงียบสงัดนี้จะเปลี่ยนชีวิตของทุกคนไปตลอดกาล สมชายเปิดตาขึ้นอย่างช้าๆ แต่ภาพที่เห็นกลับไม่ใช่ความจริงที่เขาคุ้นเคย บ้านหลังนั้นกลายเป็นสถานที่เยือกเย็นราวกับถูกปิดตาย หญิงสาวทั้งสี่ยืนห่างออกไปในมุมมืดแววตาของพวกเธอเต็มไปด้วยความเศร้าโศก เสียงลมหายใจหนักๆผสมกับเสียงคลื่นที่กระทบชายฝั่งทำให้บรรยากาศยิ่งชวนหวาดหวั่น ชายหนุ่มผู้มาเยือนยืนอยู่ตรงหน้าสมชายอย่างไร้การเคลื่อนไหว ความเงียบงันตึงเครียดจนสมชายรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งกำลังจับจ้องและประเมินเขา ใจของสมชายเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกจากอก เขาพยายามขยับปากพูดแต่คำพูดกลับติดคอไม่อาจออกมาได้ ความรู้สึกเย็นเยือกเริ่มแผ่ซ่านทั่วร่างกาย เหมือนว่าความผิดพลาดในอดีตที่เขาพยายามซ่อนกลับกำลังส่งผลทันที สมชายรู้ว่าไม่มีทางหนีพ้นจากชะตากรรมที่รออยู่ ในค่ำคืนที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความไม่แน่นอน ทุกสิ่งกำลังจะจบลงอย่างไม่คาดคิดและไม่มีใครจะเหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงลมหายใจหนักหน่วงค่อยๆกลายเป็นเสียงก้องกังวานในหัวสมชาย ราวกับว่าทุกคำสาปแช่งในอดีตถูกปลดปล่อยออกมาในคืนเดียว หญิงสาวทั้งสี่ก้าวเข้ามาใกล้ด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความอ่อนแอ สายตาของพวกเธอสื่อสารได้มากกว่าคำพูดใด หาหะ สมชายรู้สึกเหมือนถูกล้อมรอบด้วยเงามืดที่ไม่สามารถหลบหนีได้ ชายหนุ่มผู้มาเยือนยื่นมือออกมาอย่างช้าๆ แต่แทนที่จะเป็นการขู่เข็นมือคนนั้นกลับยื่นดอกไม้เล็กๆสีขาวมาให้ สมชายรับดอกไม้นั้นด้วยความสั่นเทา ดอกไม้ที่ดูเปราะบางเหมือนชีวิตที่กำลังสั่นคลอน เสียงคลื่นที่ซัดสาดเข้ามาอีกครั้งดังขึ้นอย่างแรง เหมือนกำลังประกาศคำตัดสินที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ในใจของสมชายมีเพียงความเงียบงันและความรู้สึกว่าชีวิตนี้จะไม่มีทางเหมือนเดิมอีกต่อไป ค่ำคืนนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนที่ไม่มีวันลืมเลือนในชีวิตของเขาและทุกคนที่อาศัยอยู่บนเกาะนี้ สมชายยืนมองดอกไม้ในมืออย่างไม่เชื่อสายตา ความรู้สึกผสมปนระหว่างความกลัวและความสงสาร หญิงสาวทั้งสี่ยังคงจับมือกันแน่น เสียงหัวใจที่เต้นแรงของพวกเขาแทบจะสัมผัสได้ในความเงียบ ชายหนุ่มคนนั้นก้าวถอยหลังอย่างช้า หาหะ แสงจันทร์สาดส่องร่างของเขาให้เห็นเขาลางอย่างชัดเจน ก่อนที่เขาจะหายลับไปในความมืด บรรยากาศในบ้านกลับคืนสู่ความเงียบสงัดอีกครั้ง แต่ไม่มีใครกล้าขยับเขยื้อนแม้แต่น้อย สมชายรู้ว่าความลับที่ถูกเปิดเผยนี้จะตามหลอกหลอนเขาตลอดไป และเกาะแห่งนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คืนนี้เหมือนว่าทุกอย่างถูกลิขิตไว้แล้ว ชีวิตใหม่ที่กำลังเติบโตในท้องผู้หญิงทั้งสี่จะเป็นบทพิสูจน์ความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้ เสียงคลื่นทะเลกระทบชายฝั่งดังแว่วมาเป็นระยะ สมชายค่อยๆหันไปมองหญิงสาวแต่ละคน ใบหน้าของพวกเธอเปลี่ยนแปลงไปอย่างช้าๆจากความกลัวเป็นความมั่นใจ แสงจันทร์ส่องประกายผ่านหน้าต่างแผ่ความเย็นลงบนผิวหนังที่เปลือยเปล่า สมชายรู้สึกถึงแรงบีบในอกเหมือนถูกบีบรัดอย่างไม่มีที่สิ้นสุด สายลมทะเลพัดพาความลับและคำสาปแช่งไปไกลไม่อาจตามทัน หญิงสาวทั้งสี่ลุกขึ้นยืนพร้อมกันโดยไม่พูดอะไร บรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบและความตึงเครียด และสมชายก็รู้สึกถึงบางอย่างที่มากกว่าความกลัว มันคือความรับผิดชอบที่เขาไม่อาจหลีกเลี่ยงได้อีกต่อไป เสียงหัวใจเต้นแรงจนกระทั่งเขาได้ยินเสียงของชีวิตใหม่ในท้องผู้หญิงเหล่านั้น และเขารู้ว่าชีวิตนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไม่มีวันเหมือนเดิม สมชายก้าวช้าๆไปยังหน้าต่างบานใหญ่ มองออกไปยังท้องทะเลที่ไร้ที่สิ้นสุด แสงจันทร์สะท้อนผิวน้ำเป็นประกายเจิดจ้า ลมทะเลพัดเอากลิ่นเค็มของน้ำทะเลเข้าปะทะกับผิวหน้า ความเย็นชวนให้ใจสงบแต่ความคิดในสมองกลับวุ่นวาย เสียงหัวใจของเขายังคงเต้นแรงไม่หยุด ภาพของหญิงสาวทั้งสี่ยังติดอยู่ในหัวใจ สมชายรู้ดีว่าชะตากรรมของพวกเขาทุกคนถูกผูกพันกันอย่างแยกไม่ออก และเรื่องราวนี้จะกลายเป็นบทใหม่ที่ไม่มีวันลืมเลือน ค่ำคืนนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของสิ่งที่รออยู่ข้างหน้า ความลับความรับผิดชอบและความหวังจะผสมปนเปกันในชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่สิ้นสุด สมชายหันหลังจากหน้าต่าง ก้าวกลับเข้าสู่ห้องที่ความมืดเริ่มครอบงำ หญิงสาวทั้งสี่ยังคงยืนเรียงกันอย่างเงียบงัน สายตาของพวกเธอเต็มไปด้วยความหวังและความกลัว สมชายรู้สึกได้ถึงแรงกดดันที่ซ่อนอยู่ในบรรยากาศนั้น ราวกับว่าทุกคนต่างรอคอยคำตอบจากเขา เสียงคลื่นทะเลยังคงซัดสาดเบาๆผ่านหน้าต่าง เขาพูดด้วยเสียงต่ำและหนักแน่น เราต้องเผชิญกับมันไปด้วยกัน คำพูดนั้นเหมือนเป็นพันธะผูกมัดที่ไม่มีทางถอนตัว และในใจสมชายก็ค่อยๆเติบโตความมุ่งมั่นที่จะไม่ปล่อยให้ใครต้องเผชิญความจริงนี้เพียงลำพัง ค่ำคืนที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวนั้นกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวใหม่ที่ยังไม่รู้จุดจบ ความมืดในห้องค่อยๆถูกแทนที่ด้วยแสงสว่างเล็กๆจากเทียนที่ลุกโชน เปลวไฟส่องสว่างบนใบหน้าของหญิงสาวทั้งสี่ แววตาของพวกเธอเริ่มเปลี่ยนจากความหวาดกลัวเป็นความเข้มแข็ง สมชายรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจ เสียงคลื่นทะเลที่เคยดูเหมือนเสียงกรีดร้องตอนนี้กลับกลายเป็นบทเพลงแห่งความหวัง ทุกคนล้อมวงนั่งลงด้วยกันอย่างเงียบ หาหะ และเริ่มพูดคุยถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า สมชายรับรู้ได้ว่าเส้นทางที่รออยู่ข้างหน้าจะเต็มไปด้วยความท้าทายและความเปลี่ยนแปลง แต่ในที่สุดทุกคนก็พร้อมที่จะก้าวเดินไปด้วยกัน ด้วยใจที่หนักแน่นและความรักที่ไม่อาจแยกจากกันได้ แสงเทียนส่องประกายอบอุ่นท่ามกลางความเงียบที่เต็มไปด้วยความหวัง เสียงลมหายใจของทุกคนผสานกันเป็นหนึ่งเดียว สมชายรู้สึกถึงความอบอุ่นในหัวใจแม้กลางคืนจะยังคงมืดมิด หญิงสาวแต่ละคนค่อยๆวางมือบนท้องที่ขยายใหญ่ขึ้น สัมผัสได้ถึงชีวิตใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ความหวังและความกลัวปะปนกันในสายตาของพวกเธอ สมชายตระหนักว่าชีวิตที่กำลังจะเกิดนี้คือบทใหม่ที่เขาต้องรับผิดชอบ ไม่มีทางย้อนกลับไปได้อีกแล้ว แต่เขาจะเดินหน้าต่อไปพร้อมกับคนที่เขารัก ในบ้านหลังเล็กบนเกาะกลางทะเลแห่งนี้ เรื่องราวของพวกเขาจะถูกเล่าขานไปตลอดกาล ท่ามกลางเสียงคลื่นและลมทะเลที่ไม่มีวันหยุดพัก ค่ำคืนยาวนานยังคงเคลื่อนผ่านอย่างช้า หาหะ เสียงคลื่นซัดสาดเข้ามาปะทะชายฝั่งอย่างไม่หยุดหย่อน สมชายนั่งลงข้างหญิงสาวแต่ละคน มือของเขาสัมผัสกับท้องที่พองโตของพวกเธออย่างแผ่วเบา ในความเงียบสงบนี้ความหวังและความกลัวผสมปนเปกันอย่างลึกซึ้ง ทุกคนรู้ว่าชีวิตใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้นคือสิ่งมหัศจรรย์และภาระที่ต้องรับผิดชอบ สมชายสูดลมหายใจลึก หาหะ พร้อมกับความรู้สึกแน่วแน่ว่าจะไม่ปล่อยให้ใครต้องเผชิญกับความจริงนี้เพียงลำพัง ในที่สุดทุกคนบนเกาะนี้ต่างก็กลายเป็นครอบครัวเดียวกัน เรื่องราวที่เริ่มต้นด้วยความสับสนและความกลัวจะกลายเป็นบทเพลงแห่งชีวิตและความรักที่ยั่งยืนตลอดไป คืนยังคงเงียบสงัดเสียงลมทะเลพัดผ่านต้นไม้รอบบ้าน สมชายลุกขึ้นยืนมองไปยังฟ้ากว้างที่เต็มไปด้วยดวงดาว หัวใจเขาเต็มไปด้วยความหวังและความกลัวปนกันอย่างลึกซึ้ง หญิงสาวทั้งสี่เดินมารวมตัวกันที่กลางห้อง พวกเธอจับมือกันอย่างแน่นแฟ้นราวกับเป็นกำลังใจให้กันและกัน สมชายรู้สึกถึงความอบอุ่นที่แท้จริงของครอบครัว แม้เส้นทางข้างหน้าจะยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่ทุกก้าวเดินจะถูกเติมเต็มด้วยความรักและความเชื่อมั่น ในค่ำคืนที่เต็มไปด้วยความลึกลับนี้ ชีวิตใหม่จะเริ่มต้นขึ้นท่ามกลางเสียงคลื่นและแสงดาวที่ส่องสว่างไม่รู้จบ เสียงคลื่นกระทบฝั่งยังคงดังก้องอยู่ในความเงียบ สมชายก้าวออกไปยังระเบียงบ้าน ลมทะเลพัดผ่านเสื้อผ้าและผิวหนังอย่างเย็นสดชื่น เขาหันกลับมามองหญิงสาวทั้งสี่ แววตาของพวกเธอเต็มไปด้วยความกล้าหาญและความหวังใหม่ สมชายรู้สึกได้ว่าความรับผิดชอบที่เคยหนักอึ้งเริ่มเบาบางลง แต่ภาระใจยังคงอยู่ในทุกลมหายใจ ค่ำคืนนี้เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตบทใหม่ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง บนเกาะเล็กๆกลางทะเลที่แสนสงบนี้ พวกเขาจะเดินหน้าต่อไปด้วยกัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม สายลมทะเลพัดผ่านกลิ่นเกลือเข้าจมูกสมชาย เสียงคลื่นกระทบชายฝั่งดังขึ้นเหมือนเตือนใจถึงความไม่แน่นอนในวันข้างหน้า หญิงสาวทั้งสี่ยืนรวมกันใกล้ๆราวกับเป็นเกราะป้องกันซึ่งกันและกัน สมชายรู้สึกถึงพลังที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนแผ่ซ่านในหัวใจ แม้ความกลัวยังคงกัดกร่อนภายในแต่ความหวังเริ่มผลิบาน คืนนี้คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ไม่มีใครคาดคิด และพวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับอนาคตที่เต็มไปด้วยความลึกลับ ด้วยความรักและความกล้าหาญที่ไม่อาจสลายไปง่าย หาหะ สมชายค่อยๆหันไปมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวระยิบระยับ ลมทะเลพัดเอาความเย็นเข้ามาในอกที่เต้นแรง ในใจเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกผสมปนเป ทั้งความกลัวความหวังและความรับผิดชอบที่หนักอึ้ง หญิงสาวทั้งสี่ยืนอยู่ข้างกันแนบชิดเหมือนเป็นกำลังใจให้กันและกัน เสียงคลื่นยังคงซัดสาดไม่หยุดหย่อน แต่ในค่ำคืนที่มืดมนนี้ แสงดาวยังคงส่องสว่างเป็นประกาย นำทางพวกเขาไปสู่เส้นทางใหม่ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง ชีวิตที่ผูกพันกันอย่างลึกซึ้งบนเกาะแห่งนี้ กำลังจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ สมชายก้าวกลับเข้าสู่บ้านด้วยใจที่หนักอึ้ง เสียงไม้กระทบพื้นดังเบาๆในความเงียบ หญิงสาวทั้งสี่ยังคงนั่งรวมกันที่มุมห้อง สายตาของพวกเธอสื่อถึงความหวังและความกลัวในเวลาเดียวกัน สมชายรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่กำลังเข้ามา ชีวิตที่เคยสงบสุขกลายเป็นเรื่องราวที่ซับซ้อนและยากจะคาดเดา แต่เขาก็ตัดสินใจแล้วว่าจะยืนเคียงข้างพวกเธอ ในเส้นทางที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนนี้ ความรักและความรับผิดชอบจะเป็นสิ่งเดียวที่ยึดเหนี่ยวพวกเขาไว้ด้วยกัน และเรื่องราวของพวกเขาจะดำเนินต่อไปในวันข้างหน้า คืนเริ่มล่วงเลยไปอย่างช้า หาหะ แสงดาวสาดส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาในห้องอย่างนุ่มนวล สมชายนั่งลงข้างหญิงสาวแต่ละคน มือของเขาโอบกอดและให้กำลังใจอย่างเงียบ หาหะ เสียงหัวใจของทุกคนเต้นเป็นจังหวะเดียวกัน แม้จะยังเต็มไปด้วยความหวาดกลัวแต่ความหวังเริ่มก่อตัวขึ้นในใจทุกคนในบ้านหลังเล็กบนเกาะกลางทะเลนี้ ชีวิตใหม่กำลังรอคอยที่จะเติบโตและเปลี่ยนแปลง สมชายรู้ดีว่าอนาคตจะไม่ง่ายดาย แต่เขาพร้อมจะเผชิญกับทุกอย่างด้วยความกล้าหาญและความรัก เรื่องราวของพวกเขายังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่สิ้นสุด ในเช้าวันใหม่แสงแดดอ่อนๆสาดส่องผ่านผ้าม่านบาง เสียงนกร้องเจ้าเติมเต็มความเงียบสงบในบ้านหลังเล็ก สมชายลุกขึ้นอย่างช้าๆด้วยใจที่หนักแน่นกว่าเดิมหญิงสาวทั้งสี่ยืนขึ้นพร้อมกับรอยยิ้มเล็กๆที่แฝงไปด้วยความหวัง พวกเธอยังมีคำถามและความกังวลอยู่ในใจ แต่ความร่วมมือและความรักทำให้ทุกอย่างดูมีความหมาย สมชายหันไปมองท้องทะเลกว้างไกล รู้ดีว่าเส้นทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยความท้าทายและการเปลี่ยนแปลง แต่เขาพร้อมแล้วที่จะเดินไปกับพวกเธออย่างไม่ลังเล เรื่องราวของครอบครัวเล็กๆบนเกาะแห่งนี้จะถูกบันทึกไว้ในความทรงจำของทุกคนเป็นบทใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวังและชีวิตใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น สายลมทะเลพัดอ่อนโยนผ่านหน้าต่างเปิดกว้าง กลิ่นเค็มของน้ำทะเลแทรกซึมเข้ามาในบ้าน สมชายและหญิงสาวทั้งสี่ยืนร่วมกันบนระเบียง มองออกไปยังคลื่นที่สาดอย่างไม่หยุดยั้ง ความเงียบสงบถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกใหม่ หาหะ ความหวังความกล้าและความผูกพันที่ลึกซึ้งสมชายรู้สึกถึงแรงผลักดันที่ทำให้เขาต้องรับผิดชอบมากขึ้น ชีวิตบนเกาะนี้เปลี่ยนไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ และเรื่องราวของพวกเขาจะยังคงดำเนินต่อไป ท่ามกลางเสียงคลื่นและแสงแดดที่อบอุ่นของวันใหม่ สมชายหันกลับเข้าสู่บ้านอย่างมั่นใจ หญิงสาวทั้งสี่ยืนอยู่ข้างกันด้วยความแข็งแกร่ง สายตาของพวกเธอเปล่งประกายไปด้วยความหวังและความกล้า ทุกคนรู้ดีว่าเส้นทางข้างหน้าจะไม่ง่ายดายแต่ความรักและความสามัคคีกันจะเป็นแสงสว่างนำทาง เสียงคลื่นทะเลยังคงกระทบฝั่งอย่างไม่หยุดหย่อน เหมือนบอกเล่าถึงชีวิตใหม่ที่กำลังเริ่มต้นขึ้น พวกเขาจะเผชิญหน้ากับอนาคตนี้ไปด้วยกัน ด้วยใจที่แน่วแน่และไม่ยอมแพ้ เรื่องราวของครอบครัวเล็กๆบนเกาะแห่งนี้จะยังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ค่ำคืนเริ่มคลืบคลานเข้ามาอีกครั้ง แสงดาวเจิดจ้าในท้องฟ้าสีดำมืดสมชายนั่งเงียบๆริมระเบียงบ้าน ลมหายใจของเขาคล้ายสอดประสานกับเสียงคลื่นทะเล ในความมืดนั้นเขารู้สึกถึงแรงใจที่ค่อยๆก่อตัวขึ้น หญิงสาวทั้งสี่ยืนล้อมรอบเขาอย่างอบอุ่น รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้าของพวกเธอ ทั้งความหวาดกลัวและความหวังผสมปนเปกันอย่างลึกซึ้ง พวกเขาพร้อมที่จะเผชิญกับบทใหม่ในชีวิต บทที่เต็มไปด้วยความรักความเสียสละ และความจริงที่ไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงได้ บนเกาะกลางทะเลแห่งนี้ เรื่องราวของพวกเขายังไม่สิ้นสุด มันเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น เสียงคลื่นยังคงซัดสาดอย่างต่อเนื่อง สมชายลุกขึ้นยืนพร้อมกับความมั่นใจที่เติบโตขึ้นในใจ หญิงสาวทั้งสี่เดินมารวมตัวกันอย่างสงบนิ่ง สายลมทะเลพัดผ่านใบหน้าเบา หาหะ แสงจันทร์สาดส่องลงมาทำให้ทุกคนเห็นความงดงามในความเป็นหนึ่งเดียว สมชายรู้สึกถึงความอบอุ่นที่เกิดขึ้นจากความรักและความผูกพัน ค่ำคืนนี้ไม่ใช่แค่ความเงียบสงัด แต่เป็นเสียงของชีวิตใหม่ที่กำลังเริ่มต้น พวกเขาจะเดินทางร่วมกันผ่านความท้าทายและความสุข บนเกาะแห่งนี้ที่ซึ่งเรื่องราวของพวกเขาจะยังคงก้องกังวานไปตราบนานเท่านาน เสียงคลื่นทะเลซัดสาดเข้ามาอย่างไม่หยุดยั้ง สมชายหายใจลึกรู้สึกถึงความหนักแน่นในใจที่เพิ่มขึ้น หญิงสาวทั้งสี่ยืนล้อมรอบเขาอย่างแน่นแฟ้น พวกเธอจับมือกันไว้ไม่ปล่อยให้ใครต้องเผชิญกับความจริงนี้เพียงลำพัง ความกลัวที่เคยมีค่อยๆถูกแทนที่ด้วยความหวังและความเข้มแข็ง แสงจันทร์ส่องผ่านผืนน้ำเป็นประกายระยิบระยับ ราวกับเป็นสัญญาณของชีวิตใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้น สมชายและหญิงสาวทั้งสี่พร้อมแล้ว จะเดินหน้าผ่านทุกความท้าทาย ด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้และความรักที่ยิ่งใหญ่ เรื่องราวของพวกเขาบนเกาะแห่งนี้ เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น รุ่งอรุณค่อยๆทอแสงอบอุ่นลอดผ่านม่านหนาทึบ แสงแรกของวันสะท้อนบนผิวน้ำทะเลเบื้องหน้า สมชายและหญิงสาวทั้งสี่ยืนรวมกันที่ชายหาด สายลมทะเลพัดผ่านร่างกายด้วยความนุ่มนวล ในความเงียบสงบของเช้าวันใหม่ ไม่มีคำพูดใดจำเป็นอีกต่อไป เพียงแค่สายตาและหัวใจที่เชื่อมโยงกัน พวกเขารู้ดีว่าเส้นทางข้างหน้าอาจเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่ด้วยความรักและความเข้มแข็งที่เกิดขึ้นในวันนี้ ทุกก้าวเดินจะเต็มไปด้วยความหวังและความหมาย บนเกาะแห่งนี้เรื่องราวของพวกเขาจะยังคงดำเนินต่อไป ในบทใหม่ของชีวิตที่พร้อมจะเผชิญทุกสิ่งอย่างสง่างามและมั่นคง